เส้นเล็กต้มยำ <sighs> ชิมน้ำหน่อย ใช่ หอมถั่ว ออกหวานเค็มเผ็ดตามมา นี่อะไรเนี่ย หนังหมู เอ๊ะนี่มีหนังหมูด้วย หนึบหนึบ โอ้หมูเด้ง2ชิ้น หมูเด้ง น้ำซุปหอมกลิ่นถั่วขึ้นมาเลย เส้น โอ้ ซื้อกลับมากินบ้านจะเป็นก้อนหน่อย <laughs> ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมพี่ไม่ใช้ตะเกียบ ขออนุญาตเส้น ท่าทางจะหนึบๆ ถ้ากินที่ร้านน่าจะได้อารมณ์มากกว่านี้ เส้นมีความหนึบหนึบ ลูกชิ้นปลา <coughs> ที่บ้านพวกน้องๆเขาเรียกลูกชิ้นอย่างนี้ว่าอะไรเหรอ ถ้าสมัยเด็กๆเขา สำหรับพี่นะเรียกว่าลูกชิ้นหือกล้วย โอ้มีตับด้วย ตับมันเป็นแบบ อธิบายตับยังไงดีอะ ข้างนอกมัน เปลือกนอกมัน กรอบๆแต่ข้างในมันยังนิ่มอยู่อะ มันไม่ได้ นิ่มเละ มันไม่ได้นิ่มเละไปทั้งชิ้นอะมันมีความกรึบๆมีความนุ่มอยู่ตรงกลางอะ อร่อย